สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับเกม Black Desert เหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นพูดถึงไกด์ของกิจกรรมอันใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือกิจกรรม terrmian นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมกิจกรรม terrmian นะครับที่มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบหกสิงหานะครับผมก็นี่ครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดดูได้นะครับก็จะมีหลายๆกิจกรรมให้เข้าร่วมเลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงนี่ครับกิจกรรมอันนี้นะครับผมกิจกรรมโดดเสาหรรษานั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นมาตั้งแต่ช่วง Open Beta ใหม่ๆนะครับจะเห็นว่าในช่วงปีแรกเนี่ยจะมีกิจกรรมอันนี้ถูกเพิ่มเข้ามานะครับกิจกรรมโดดเสานะครับซึ่งของรางวัลก็จะเป็นนี่ครับจะแบ่งออกเป็นเสาที่สามนะครับที่ terrmian เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเสาด้วยกันนะครับตั้งแต่เสาที่หนึ่งจนถึงเสาที่ห้าแต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ที่ยอดเสาของเสาที่สามเสาที่สี่แล้วก็เสาที่ห้านะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถรับได้เพียงแค่หนึ่งเสาเท่านั้นนะครับว่าเพื่อนๆจะรับของรางวัลจากเสาสาม สี่หรือห้านะครับผมนี่ครับสำหรับของรางวัลเสาที่สามนะครับก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับหินดำห้าอันทองแท่ง สิบจี หนึ่งอันก็คือสามอย่างเนี้ยเราสุ่มได้แค่หนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็จนถึงอันที่ห้านะครับอันนี้ก็คือของรางวัลที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมนี่เสาที่ห้านั่นเองนะครับ ของรางวัลของเสาที่ห้าจะเป็นกล่องที่ชื่อว่ารางวัลความอดกลั้นนะครับพอเราเปิดเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่มได้นี่ครับอาหารระดับสูงน้ำยาหรือว่าสะเก็ดหรือว่าผลึกดำแข็งแกร่งหรือว่าผลึกดำแหลมคมนะครับสุ่มได้แค่หนึ่งอย่างจากห้าอย่างนี้นะครับผมสำหรับไกด์โดดเสาที่ห้านะครับก็นี่ครับเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้นะครับตรงข้างหน้าอันนี้ผมตัวละครผมอยู่ตรงเกาะนี่ครับชื่อว่าเกาะสตาร์เลนนะครับโดยผมจะใช้เป็นตัวละครหลันนะครับที่มีเลเวลห้าสิบแปดแล้วก็เล่นสืบทอดนะครับผมนี่นะครับเล่นสายสืบทอดโดย skill ที่เราจำเป็นต้องใช้ในการปีนเสาที่ห้านะครับก็จะมีนี่ครับ skill แรกนะครับแข็งแกร่งสายลมแผ่วเบาขั้นสามนะครับผมก็จะได้มาตอนที่ตัวละครเลเวลห้าสิบแปดนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับนี่ครับ skill นี้เหินอากาศนะครับกับกระแสเหินอากาศนะครับสอง skill นี้นะครับผมแล้วก็จะมี skill ลงจอดนะครับนี่ลอยตามมาลีนะครับก็สี่ skill ด้วยกันนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้อันนี้ผมก็ mark เสาไว้ละนี่ครับ mark เสาที่ห้าไว้ตรงนี้นะครับผมวิธีการโดดนะครับ skill แรกที่เราจะใช้นะครับจะเป็นกดหน้า F นะครับเพื่อบินไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกด Shift Space Bar เพื่อพุ่งตัวขึ้นสูงแล้วค่อยล่อนลงอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยลองทำครั้งแรกนะครับโอเคไปไม่รู้ว่าจะ take เดียวผ่านหรือเปล่านะ ไปครับ เรียบร้อยครับ take แรกไม่ผ่านนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน take สองแล้วผม นี่เรียบร้อยครับผมเสาห้าครับ easy ครับ easy แล้วก็กดนี่ครับ รางวัลแห่งความอดกลั้นนะครับนี่ รางวัลแห่งความอดกลั้นเป็นกล่องอันนี้นะครับก็กดรับมา แล้วก็รับของรางวัล นี่ผมได้มาแล้วนะครับกล่องนี้ก็จะสุ่มตามที่บอกไปนะผมนี่ครับง่ายๆนะผมโดดเสาห้าด้วยตัวละครหลันเลเวลห้าสิบแปดนะครับ ประมาณนี้ครับผมไปแล้วผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า